กังหันลมนะครับเนี่ย จุดประสงค์ของผมก็ทำคือว่าสามสีนี่มีความหมายนะครับ สามสีนี่ผมว่าทุกคนคงรู้ดีว่า สำคัญอย่างไรนะครับ ผมว่าจะจัดขึ้นมาสามชุดนะครับ ชุด หนึ่งเป็นสีแดงทั้งสามอันเลย ชุดที่สองก็เป็นสีขาวทั้งสามอันเลยนะครับ ชุดก็ชุดที่สามก็เป็นสีน้ำเงินเลยนะครับสามชุดเลยจะตั้งสาม สามชุดเรียงกันเลยแดงขาวน้ำเงิน จัดเป็นชุดเลยครับ อยู่ว่างๆไม่รู้ทำอะไรก็ทำกังหันลม ขึ้นมานะครับ ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะครับ ดูๆไปก็ ใช้ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวคอยดูนะครับ จะทำขึ้นมาสามชุดแดงขาวน้ำเงิน ก็มีความหมายอยู่นะครับ สำหรับคนไทย คงรู้กันดีว่าคืออะไร ตามนี้นะครับผม